สถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีหลังจากผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่มา พบว่าตัวเลขของการติดเชื้อในพื้นที่กลับมาสูงอีกครั้ง โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 67 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 39 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 45 ราย อยู่ในอำเภอเมืองมากที่สุด 49 ราย รองลงมาคืออำเภอกุมภวาปี 4 ราย เป็นการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ 22 ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ 472 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 21 ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 20,729 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 21,369 ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 168 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนในจังหวัดอุดรธานีที่วานนี้พบผู้ติดเชื้อไปแล้ว 26 ราย ปรากฏว่าวันนี้ค่ะ จังหวัดอุดรธานีพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มอีก 9 ราย รวมสะสมเป็น 35 ราย ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นอกจากนี้หลังจากผ่านพ้นจากเทศกาลปีใหม่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี ได้เปลี่ยนแปลงประกาศให้สถานศึกษาทุกระดับ งดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 4-14 มกราคม 2565 ส่วนสถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือสถานสงเคราะห์ ให้ปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 4-14 มกราคม 2565 เช่นกัน และให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนพิจารณาให้พนักงานที่เดินทางไปพื้นที่เสี่ยง หรือร่วมกิจกรรมกับผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง ให้ทำงานที่บ้านหรือ work from home เป็นเวลา 7 วัน สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นที่ต้องมาปฏิบัติงาน ให้ทำการตรวจหาเชื้อด้วย ATK ก่อนเข้าปฏิบัติงาน พร้อมขอความร่วมมืออปท.หรือเอกชนเจ้าของตลาดสด ตลาดนัด ทำการตรวจ ATK ผู้ค้าผู้ขาย พนักงานและลูกจ้างในตลาดทุกคน เพื่อความปลอดภัยของตลาดและประชาชนที่มาใช้บริการค่ะ